สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังไทยฟังลาวเลยจ้าได้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนด้วยจ้า วันนี้น้องตูนพามากินตำหมักม่วงด้วยจ้าจากต้นใหม่ๆสดๆด้วยจ้าเด้อบรรยากาศหนาวก็ได้ใส่หมวกแล้วจ้าเย็นเย็นนั่งอยู่ข้างนอกจ้าเย็นคักพี่น้องจ้า <coughs> มาแซ่บๆนัวๆน้ำน้องตูนด้วยจ้าตำหมักม่วงจ้าตำหมักม่วงสี่ลูกสี่หน่วยห้าหน่วยพุ่นน่ะจ้าพี่น้องจ้า มาจะกินเบิดบ่จ้ามาดูน้ำกันได้จ้าผักเครื่องเคียงเฮากับบุยังได้จ้ามีแต่ผักหอมปอมเนาะจ้าเนาะเอามาจัดจานพอให้มีสีสันขึ้นเขียวงามเนาะจ้า กะกินกับแน่เนาะจ้าเนาะลองมือไหลได้จ้าก่อนอื่นกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเนาะ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้าลงมือเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าลมแห้งเด้อจ้าเด้อขอโทษขออภัยได้หลายจ้าเบิ่งจังแห้งบ่แห้งให้พี่น้องเบิ่งซอยจ้านี่ โอ้ยผมผม <laughs> น้องตูนตำจ้า มาเลยจ้าพี่น้องจ้าตำเอา หืม สุดยอด นัว แซ่บ กินกับผักหอมเนี่ยเขากันนี้ได้จ้ะพี่น้องจ้า อืม นมแห้งคัก มันแซ่บๆน้ำๆกันด้วยจ้ะ กินตำหมักสมนานหนาว ตำสับปะรดนัวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ นัวน้ำปลาแดกหอม อืม เรียงมาจ้ะ กรอบค่ะ สม คิดอยากจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> เผ็ด ลมแห้ง มันใส่บวงมาจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ยเผ็ด เผ็ดแห้ง อืม อืม <coughs> เสียงนกเสียงกาห้องจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเฮาภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะ แถวบ้านในปล่อยเบาอยู่บ่จ้ะในดินเบาอยู่บ่ ทางนี่ตกดินเย็นมากจ้ะพี่น้องจ้ะ ดินเด้อจ้ะ ดินเบาจ้ะ ปล่อยเบา อืมแข่งกันดิน ส่วนไหนเฮากับภาคอีสานเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะ สิได้ดินจ้ะ อืม เอาเนาะ อืม เดี๋ยวจะข่อย <laughs> อืม ตำใส่หอมแดงนำได้จ้ะ คล้ายๆห้ายำใช่จ้ะ ยำเอา อืม มันเนี่ย ลมแห้ง หนาว บรรยากาศก็เย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำได้จ้ะจ้ะพี่น้องจ้ะ กินบ่เบิดหรอก หืม อืม ครับ <coughs> มากินน้ำหนองตูนได้จ้ะเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตัวจริงของตูนเนาะที่ดิน TikTok นะจ๊ะ ไป ติดตาม TikTok น้องตูนได้เด้อจ้ะเด้อ น้องตูนสาวลาวคือกันเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TikTok ให้น้องตูนนี้ด้วยจ้า กำลังหัดดินจ้ะพี่น้องจ้ะนี่มันท่านเก่งหรอกจ้ะ เห็นมันเด่นกันนะจ๊ะเนาะ ก็ลองเบิ่งจ้ะ เปรี้ยวเลยพี่น้องจ้ะแม่นบ่เปรี้ยวเลยจ้ะ หาไม่พักกินนั่นหรอ เคล็ดแขว อืม อ๋อน้ำมัน พ่อใจไม่ต้องจ้ะ ไม่ไหวจะแซ่บแซ่บ เอาไปให้ พ่อบ้านนี้นำจ้ะ <coughs> แซ่บไปดีจ้ะ มากถึกใจ น้องตูนเป็นคนมากินสมเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมามากินของเปรี้ยว ของสมใช่ไหมจ้ะส้มตำ ยำมะม่วงตำมะม่วงนี่สินะจ๊ะกินได้เบิดเลยจ้ะของเปรี้ยวของหลองเลยจ้ะ มากแห้งจ้ะแซ่บ สำหรับคนมักอะสิกินได้แซ่บเนาะจ้ะเนาะ เวลาคนบ่มักอะ กินสองสามคำเนี่ยกะเลิกกินเนาะจ้ะเพิ่นว่าสมมาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนขอจบคลิปไปเลยจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะเนาะ ฝากไปกดติดตาม TikTok ให้น้องตูนด้วยจ้ะเด้อน้องตูนสาวลาวด้วยจ้า บ๊ายบาย